ฝากกดแชร์กันครับ หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเดี๋ยวอเดี๋ยวอให้เลยนะครับ หนึ่งร้อยท่านนะครับหนึ่งร้อยท่านเร็วๆเข้ามาเลย เข้ามาได้เลยตอนนี้นะครับทุกท่านนะเข้ามาได้เลยเร็วๆฝากกดแชร์คนละสามแชร์ให้ออก่อนนะ งวดที่แล้วมาเป็นแปดดูงวดนี้นะครับ อย่าลืมสายด่วนนะครับ สายด่วนจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรับได้เลยนะครับสวัสดีครับพี่ลุงสวัสดีทุกท่านนะครับ สายด่วนจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปในห้อง V นะครับห้อง วี สาม นะครับยังไม่เต็มสวัสดีครับพี่หนึ่งสวัสดีทุกท่านครับสลับสวัสดีพี่รัตนพรนะครับ ฝากกดแชร์คนละสามแชร์นะครับ แชร์คนละสามแชร์นะครับเลขทูปเราไปออก ออกว่าจะเอาไว้เล่นเล่นลาวนะครับไปออกปกติแล้วนะครับสี่เก้า ว่าจะเอาไว้เล่นลาวนะ จุดขอเล่นลาวนะ ไปออกปกติครับสี่เก้า เก้าสี่ เข้ามาแล้วคนละสามแชร์นะครับคนละสามแชร์ มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มครับไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซนะครับทุกท่านนะ แชร์แล้วค่ะขอบพระคุณครับพี่หนึ่งครับ หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านขอหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวออให้เลยนะครับทุกท่านนะรอสมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับ รอสมาชิกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออให้เลยนะครับทุกท่านนะ กี่คนแล้วครับยี่สิบแปดคนเร็วๆเข้ามาเร็วๆออให้ครั้งเดียวนะครับทุกท่านนะใครอยากได้สายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยมีที่ให้แทงนะครับ เข้าไปแทงตอนนี้ได้เลยนะครับบาทละเก้าสิบหกนะ บาทละเก้าสิบหกนะครับยี่สิบเก้าท่านนะครับมาเร็วๆแชร์แล้วค่ะ ขอบพระคุณครับพี่ธนิตนันนะครับอ่านถูกอ่านผิดขออภัยเด้อเข้ามาเร็วๆตอนนี้กี่ท่านแล้วครับ ยี่สิบสามท่านเร็วๆอย่าช้าครับพี่น้องอย่าช้าเร็วๆเข้ามาเร็วๆ หนึ่งร้อยแชร์ นะครับหนึ่งร้อยแชร์อวางแนวทางนะครับเพื่อนนะ ฮานอยของเรานะครับมาสี่สี่นะครับ ฮานอยของเราแตกสี่สี่แตกห้าหกนะครับตัวกลับหัวนะครับที่ออยเขียนมาให้เห็นไหมครับสวัสดีคนดูสามสิบเอ็ดท่านครับหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านเดี๋ยวอให้เลขลูกเลขทูบไปด้วยขออภัยครับให้เลขทูบไปด้วยเขียนไว้ให้นะครับทุกท่านนะ ลองดูนะครับแต่มานอยปกติแล้วนะครับสี่เก้า ใครชอบเบิ้ลวันนี้มาสี่สี่เลยเนาะ วี ไอ พี มาสองหกครับ แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีคนดูสามสิบสามท่านครับมาเร็วๆใครจะเอาลาว นะครับ ใครจะเอาลาว นะ หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่าน สวัสดีครับพี่แพรวา หนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่าน สายด่วนนะครับทุกท่านนะ สายด่วนนะครับ เข้ามากันหรือยังเข้ามากันหรือยังสายด่วนจิ้มลิงก์เข้าไปเอาได้เลย สายด่วนเข้าไปเอาได้เลยเลขไม่กี่ชุดนะครับทุกท่านนะ เลขไม่กี่ชุดนะครับ สายด่วนจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปเอาได้เลยแชร์ยาวๆเลย แชร์ไปครับแชร์ไปหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยแชร์ งวดที่แล้วมาแปลกๆครับพี่น้องบนนึกว่าฝันมาสิเบิ้ลเบิ้ลบนเบิ้ลล่าง สายด่วนจิ้มลิงก์ด้านล่างเห็นไหมครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเปิดไลน์เปิดไลน์เข้าไปได้เลยนะครับเปิดไลน์เข้าไปได้เลยเข้าไปเอาในห้อง วี สาม นะครับ เข้าไปเอาในห้อง วี สาม นะครับทุกท่านนะ ใครมีไลน์เข้าได้หมดสวัสดีคนดูสามสิบสามท่านมาเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์ หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์เร็วๆครับ ตอนนี้สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าเร็วๆครับเข้ามาเร็ว ให้พร้อมกันนะครับ เข้ามาเร็วๆรอสมาชิกนะครับรอหนึ่งร้อยแชร์ตอนนี้กี่แชร์แล้วครับตอนนี้กี่แชร์แล้วเร็วๆ นี่นะครับทุกท่านนะเข้าไปในห้อง วี สาม ได้เลยนะ เข้าไปในห้อง วี สาม ได้เลยนะครับ เสียนอกบันนี้ เอาหมุนติวๆหมุนติวๆอยู่ มาสี่สิบห้าสิบท่านเร็วๆเดี๋ยวออให้เลย นะครับเดี๋ยวออพาพาคนเข้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จิ้มบ่ท่านอยู่ใส่ละของพี่สาม ตอนนี้กี่แชร์แล้วนะครับขอแค่แชร์หนึ่งร้อยแชร์พอ ตอนนี้เก้าแชร์นะครับทุกท่านนะ แชร์ให้ออีกครับทุกท่านนะ เก้าแชร์นะครับ ตอนนี้แค่เก้าแชร์สิบแปดแชร์นะครับขอหนึ่งร้อยแชร์สามสิบสามท่านคนละสามแชร์ครับพี่น้องเป็นยังสิบหอดร้อยแชร์ สิบแปดนะครับ มาเร็ว คนละสามแชร์ คนละสามแชร์ คนละสามแชร์เร็วๆ ตอนนี้สิบแปดแชร์นะครับเข้าห้องวีจิ้มลิงก์ได้เลย เป็นพวกนี้อยู่ปะ เข้าห้องวีจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับทุกท่านนะ จิ้มลิงก์ได้เลย ไปเอาสายด่วนนะครับ ดูนะครับดูเม็ดเดียวนะครับทุกท่านนะ วันนี้อชอบห้าหก นะครับ วันนี้อชอบห้าหกนะครับทุกท่านนะนี่คือเลขทูปแต่มันออก ไปแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับพี่นิติวิทย์นะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างไปเอาสายด่วนสามชุด ไปดูสายด่วนนะครับทุกท่านนะ วันนี้ศูนย์จะมาไหมไปดูสายด่วนนะครับทุกท่านนะ เลขตัวฟันกับเม็ดเดียวนะครับ ชอบตัวไหนนะครับทุกท่านนะ ตัวฟันกับเม็ดเดียวนะครับ นี่คือเลขสูตร จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าไปได้เลย เป็นเลขทูปไหมครับ เลขทูปนะครับแปดเก้าสี่นะครับ แปดเก้าสี่นะครับทุกท่านนะ แต่มันออกไปแล้วนะครับสี่เก้าไปแล้วนะครับทุกท่านนะ ใครไม่ทันเข้าไปดูในห้องวีได้เลยทันไหมครับทุกท่านนะใครที่เข้ามาแล้วทันไหม เข้าห้องวีนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย มีที่ให้แทงนะครับบาทละเก้าสิบหกสามตัวเจ็ดร้อยห้าสิบตัวโต๊ดร้อยยี่สิบห้านะครับทุกท่าน ยี่สิบแปดแชร์นะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างเข้าห้องวี ไปเอาสายด่วนบอกว่ามาจากอภัยนะครับขอสายด่วนลาวพัฒนานะครับทุกท่านนะ ขอสายด่วนลาวพัฒนา นะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีจิ้มไปซื้อได้เลยนะ จิ้มไปซื้อได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอให้แตกสามตัวเด้อลาวเฮา ติดไปบ้างนะครับตัวเม็ดเดียวติดไปบ้างนะครับ วันนี้ก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ